นี่เป็นหนึ่งในหูฟังที่บอกเลยครับว่าเหมาะกับการเล่นเกมมันอย่างมากเลยละครับ กับหูฟังที่ผมจะมาแนะนำทุกคนในวันนี้ครับ EGA H17 Gaming Headset เป็นหูฟังที่สามารถจะเชื่อมต่อได้ 3 แบบเลยนะครับ มาพร้อมกับคุณภาพเสียงที่บอกเลยว่าเอาเรื่องมากๆครับ มาเริ่มกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนเลยครับ จะมีคู่มือการใช้งานอย่างละเอียด สายแจ็ค 3.5 สำหรับต่อตรงนะครับ สาย USB Type C สำหรับชาร์จ Headset ตัวรับสัญญาณ Wireless 2.4 GHz แบบ USB Type C และก็มีอะแดปเตอร์แปลงเป็น Type A ให้ด้วย และสุดท้ายกับตัวหูฟัง EGA H17 นั่นเองครับ หูฟังจะมีให้เลือกทั้ง 2 สีด้วยกันนะครับ ก็คือมีสีขาวและสีดำครับ มาดูในเรื่องของดีไซน์และวัสดุกันก่อนครับ หูฟังรุ่นนี้จะมีน้ำหนักที่เรียกว่าเบาเลยครับ น้ำหนักเพียง 250 กรัมเท่านั้น เพราะตัวหูฟังทำมาจาก ABS เป็นส่วนใหญ่ครับ ตรงนี้ถือว่าดีมากครับ เพราะว่าเวลาเราใส่ใช้งานเราใส่นานอยู่แล้วนะครับ อันนี้ใส่นานๆไม่หนักหัวเกินไปด้วยนะครับ ตัวฟองน้ำเขาจะใช้เป็นแบบผ้านะครับ ซึ่งสามารถที่จะระบายความร้อนได้ดี ใส่นานๆแล้วไม่ร้อนหูนะครับผม แล้วก็ไม่อับชื้นด้วยนั่นเองนะครับ ดีไซน์ของหูฟังจะมาแนวล้ำๆหน่อยครับ มีการเล่นเหลี่ยมตามขอบต่างๆทำให้หูฟังรุ่นนี้ดูมีเอกลักษณ์มาก เรียบๆแต่ดูมีสไตล์ครับ ตัวหูฟังมีช่องไฟอยู่ตรงหูฟังทั้งสองข้าง เป็นช่องไฟที่ไม่ได้ใหญ่มากจนมารบกวนการใช้งานขนาดนั้นนะครับ ส่วนไฟจะเป็นไฟแบบ LED Lighting ไม่มีไฟ RGB นะครับสำหรับรุ่นนี้ โลโก้ EGA จะวางอยู่ตรงหูฟังทั้งสองข้าง และตัว headband เขาจะใช้เป็นหนังบางๆ หุ้มด้วยโฟมครับ เวลาสวมใส่ก็ไม่กดทับหัวจนเกินไปนั่นเองครับ หูฟังสามารถที่จะดึงปรับขนาดได้ครับ ใครที่หัวเล็กหรือหัวใหญ่ก็สามารถที่จะปรับเอาตามที่ตัวเองถนัดได้เลยนะครับ หูฟังจะมีแผงควบคุมครับ อยู่ตรงข้างหลังหูฟังฝั่งซ้าย มีปุ่มสำหรับเปิดปิดหูฟัง และสามารถได้กดค้างเพื่อปิดไฟได้ มีปุ่ม mute เพื่อปิดไมค์และปุ่มเพิ่มลดเสียงที่สามารถได้กดลงไปเพื่อเปลี่ยนโหมดการเชื่อมต่อได้ครับ ส่วนพอร์ตการชาร์จ Type C จะอยู่ข้างล่างหูฟังฝั่งซ้าย คู่กับพอร์ต 3.5 มิลลิเมตรนั่นเองครับ ตัวไมค์จะเป็นแบบ built-in ถอดไม่ได้นะครับ แต่ตัวไมค์เนี่ยจะเป็นแบบก้านยาวสามารถที่จะดัดได้ ค่อนข้างที่จะสะดวกและยืดหยุ่นครับในส่วนของการใช้งานไมค์ทีนี้มาดูในส่วนของฟังก์ชันและก็สเปคของหูฟังกันบ้างดีกว่าครับ เริ่มที่สเปคหูฟังก่อนเลย หูฟังเขาใช้เป็น driver หูฟังขนาด 40 มิลลิเมตรมี frequency range อยู่ที่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์ครับ กำลังขับอยู่ที่ 20 มิลลิวัตต์ เท่าที่ลองฟังและใช้งานในหลาย ๆ แบบครับ ให้เสียงที่ค่อนข้างดีเลย ฟังเพลงไม่เสียรายละเอียดของเครื่องดนตรีครับ เบสมีแบบพอดีแบบกลมกล่อม เสียงแหลมก็ทำได้โอเค ในส่วนของการเล่นเกมต้องบอกเลยครับว่ารุ่นนี้ทำออกมาได้ดีมากเลยครับ แยกเสียงชัดเจนไม่หลอนครับ เอาไปเล่นเกมได้สบาย ๆ เลย เสียงถือว่ามีความแม่นยำค่อนข้างมากเลยล่ะครับ ลองไปฟังเสียงดูครับว่าหูฟังรุ่นนี้ให้เสียงเป็นแบบไหน
What the hell?
He's so cute and fluffy.
He is your responsibility. Got it?
We promise.
Yeah. Oh, that was awesome.
Did Liz get a new top?
No, you've seen that before. Never with that skirt.
Should probably stop staring before it gets creepy, though.
Yeah.
Too late. You guys are losers.
ในส่วนของไมค์จะเป็นไมค์ที่เขารับเสียงแบบ Omnidirectional หรือรับเสียงแบบรอบทิศทางครับ เสียงที่รับมาค่อนข้างที่จะชัดเจนมากครับ สื่อสารได้แบบเคลียร์ๆเอาไปใช้คุย Discord คุยโทรศัพท์ หรือเอาไปอัดคอนเทนต์อะไรอย่างนี้ ก็สามารถที่จะใช้งานได้สบายๆเลยครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่การ test เสียงไมค์ของ EGA H17 ใช้แบบโหมด Wireless 2.4 GHz เสียงบอกเลยว่าอลังการมากนะครับผมเสียงโคตรชัด เป็นการรับเสียงแบบ Omnidirectional ด้วย คือผมไม่ชัวร์ว่ามัน Omni คือมันได้ยินเสียงตัวเองค่อนข้างที่จะชัดมากนะครับ
พี่
หลังกล้องเนี่ยทีมงานเขาคุยกันอยู่นะครับผมพูดตลอดเลยนะอันนี้คือพูดตลอด
test ให้หน่อย test ให้หน่อย
แทรกตลอดไปเนี่ย
ขัดตลอดจน
ว่าน้องคุยอะไรกัน อยู่ก็ไม่รู้นะฮะเนี่ยแต่เสียงผมก็ยังชัดอยู่ ผมยกให้เลยนะฮะว่าเป็นไมค์จากหูฟังที่เสียงชัดมากตัวหนึ่งของ EGA เลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูโหมดบลูทูธกันบ้างว่าเสียงเขาจะทำได้ประมาณไหนนะครับผมจัดไป
นี่เป็นการ test เสียงนะครับผมไมค์จากระบบแบบบลูทูธ 5.4 นะครับผมเสียงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ คือมันจะมีการ drop เสียงลงไปค่อนข้างที่จะมากนะครับ ตามความสามารถของบลูทูธแล้วก็ wireless เนี่ยความเสถียรของสัญญาณมันต่างกันอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นการใช้งานบลูทูธนะครับมันจะค่อนข้างที่จะวิทยุขึ้นนะครับผมก็คือเอาไปใช้งานได้เนี่ยเดี๋ยวให้ทีมงานนะฮะพูด
แทรกเข้ามาอันนี้ก็คือเขาก็พูดอยู่กันอยู่นะครับ
ก็มันก็ยังไม่เก็บเสียงของคนอื่นเท่าไหร่นะครับผมก็ยังเก็บเสียงผมได้ค่อนข้างที่จะชัดอยู่ ถือว่าทำได้ดีนะครับผม
นี่คือเสียงไมค์ของ EGA H17 แบบเสียบ AUX 3.5 ต่อตรงเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เสียงเป็นไงบ้างครับ คือถ้าเสียบในลักษณะนี้เสียงมันค่อนข้างที่จะเสถียรแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นแบบสายนะครับผม เพราะฉะนั้นเรื่องของสัญญาณเนี่ยมันจะเสถียรมากๆเลยนะครับ เสียงนี่อาจจะมีความใกล้เคียงนะกับ Wireless 2.4 GHz นะครับที่เป็นการส่งสัญญาณแบบ Wireless นะครับ ไม่รู้ว่าชอบแบบไหนกันนะครับผมก็ลองดูนะครับผมว่าถูกใจคุณหรือเปล่ากับเสียงไมค์ของ EGA H17 นะครับผม มาพูดในเรื่องของการเชื่อมต่อกันบ้างดีกว่าครับ การเชื่อมต่อรุ่นนี้สามารถทำได้ถึง 3 แบบด้วยกันครับ ก็จะมี Bluetooth 5.4 Wireless 2.4 GHz และ AUX 3.5 mm หรือการใช้งานแบบแจ็ค 3.5 ที่เราเข้าใจกันนั่นเองนะครับ วิธีการเปลี่ยนโหมดก็สามารถทำได้ง่ายมากครับ เพียงแค่เปิดหูฟังมา แล้วกดปุ่ม Volume ค้างไว้ 3 วิ จะมีเสียงบอกในหูฟังว่าเปลี่ยนเป็นโหมดอะไร หรือสังเกตจากไฟเล็กๆ ตรงหูฟังก็ได้ครับ สีน้ำเงินคือบลูทูธส่วนสีเขียวจะเป็น Wireless นั่นเองครับ ง่ายๆเลยครับสำหรับการเชื่อมต่อรุ่นนี้ ใครที่ใช้อุปกรณ์ Type C ก็สามารถที่จะใช้ตัวรับสัญญาณได้เลยทันทีครับ แต่ถ้าใครใช้ Type A อยู่ไม่ต้องห่วงครับ รุ่นนี้เขามีตัวแปลงมาให้ครับ สะดวกมาก ๆ เลยล่ะครับ ตัวหูฟังเขามีแบตเตอรี่ทั้งหมด 600 มิลลิแอมป์ครับ ตัวหูฟังใช้เวลาชาร์จ 2-3 ชั่วโมง และวิธีการสังเกตว่าหูฟังเนี่ยแบตมันหมดทำยังไงครับ ง่ายๆเลย ถ้าเราใช้หูฟังอยู่ครับ เวลาแบตหูฟังใกล้หมด จะมีเสียงมาเตือนในหูฟังครับว่าแบตเตอรี่ต่ำเราก็สามารถที่จะเอาหูฟังไปเสียบกับ Type C เพื่อชาร์จได้เลยครับ แต่ถ้าใครไม่ค่อยชอบเวลาแบตหมด ก็สามารถที่จะใช้สายแจ็ค 3.5 ที่แถมมาให้กับสินค้า เสียบตรงแล้วก็ใช้งานได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องไปกดเปิดหูฟังนะครับ EGA H17 สามารถที่ใช้งานได้หลากหลายมากๆครับ ใช้งานได้ทั้งกับ Windows Mac OS Tablet Android รวมไปถึง Smart TV และอีกมากมายเลยครับ เรียกว่าเป็นหูฟังไร้สายที่ใช้งานง่ายอีกรุ่นเลยครับสำหรับ H17 การเชื่อมต่อที่ค่อนข้างที่จะหลากหลาย ใช้งานได้ครอบจักรวาลเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมดูหนังฟังเพลง คุยโทรศัพท์ก็สามารถที่จะทำได้ครับ โดดเด่นมากโดยเฉพาะใน part ของการเล่นเกมที่ให้เสียงชัดเจนครับแยกเสียงซ้ายขวาได้ดี เป็นหูฟังเล่นเกมไร้สายที่เกมเมอร์ต้องถูกใจแน่นอนครับสำหรับรุ่นนี้บลูทูธ 5.4 ก็สามารถที่ใช้งานเล่นเกมบนมือถือได้ดีมากๆครับแทบไม่มี delay เลยครับ ถ้าใครจะเอาไปเล่นเกมบนมือถือห้ามพลาดรุ่นนี้เลยครับ ใครที่สนใจรุ่นนี้ EGA H17 สามารถหาซื้อได้แล้วตามตัวแทนจำหน่าย EGA ทุกช่องทาง และช่องทาง Official ของ EGA ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ